แต่ดิเอาเขาไหมว่าได้มาเม็ดหนึ่งสองเม็ดเราพอจะมีเงินขึ้นมาบ้างนะนี่เงินเดือนทหารพรานมันแค่นี้เลี้ยงซื้อนมให้ลูกยังไม่พอเลยว่ะ ค้าของเถื่อนรวมทั้งค้าเศียรพระด้วยมีคนนายทุนจากจันทบุรีแต่คนกรุงเทพเป็นนายทุนใหญ่
ครับ ตัวพี่บัณฑิตเองก็พูดง่ายๆเอาเราก็อยากได้พลอยอ่ะ
ผมบอกอุ้ยเรื่องมันเรื่องใหญ่นะเรื่องแบบนี้ผู้กองรู้ผมก็ตายห่าดีว่ะพวกมีเอี่ยวได้เอี่ยวกับพวกนี้หรือเปล่ามีได้รับสินบนจากพวกนี้หรือเปล่าทำไมไม่ไล่พวกนี้นี่แต่ทีแรก
ครับครับ
อาตมาเตือนโยมแล้วนะว่าอาตมานิมิตเห็นจริงๆนะที่นี่เขาศักดิ์สิทธิ์มาก
แต่หลวงพ่อแกก็เตือน
แต่ผมก็ไม่เชื่อหรอกเขาไปขุดกันวันแรกระเบิดสนั่นหวั่นไหวเลยบาดเจ็บทุกคน
บาดเจ็บทุกคน
ทุกคนเลยแต่
พี่บัณฑิตเป็นอะไรบ้าง
โดนขาทะลุเหมือนกัน เป็นรูโบพอเอาศพขึ้นมาก็ปุ๊บก็มีคนหนึ่งอมอยู่ในปาก
สนับสนุนโดยโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก I Can Read เริ่มต้นที่นี่ภาษาอังกฤษดีตลอดชีวิต เรื่องราวที่ช่องบกน้ำยืนเนี่ยพี่บัณฑิตเนี่ยไปถึง3รอบ
ใช่ครับ
รอบที่3ก็มีเหตุการณ์น่าสนใจ
มีคำสั่งให้พวกผมขึ้นไปขึ้นอำเภอน้ำยืนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ในรอบที่3แต่ไม่ได้อยู่ช่องบกน้ำยืนนะมาอยู่ตรงข้ามกับช่องบกน้ำยืนมาอยู่บ้านโนนแสงเพชรตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่บ้านโนนแสงเพชร
ครับ
นะตอนนั้นเวียดนามก็ยังไม่ได้ถอนตัวออกจากกัมพูชานะยังมีอยู่เขมรตามแนวชายแดนที่อยู่ช่องโพยก็ผมก็ไปลาดตระเวนดูความเรียบร้อยตามแนวชายแดนก็ไปดูไปตรวจตาตามแนวชายแดนเรานะไปทีละ12คนมั่ง
ครับ
ที่7-8คนมั่งว่ามีชาวบ้านมาตัดไม้อะไรไหมประมาณนี้มีคนลักลอบเข้ามา
ครับ
ค้าขายของเถื่อนไหมประมาณนี้ส่วนมากมันจะค้าวัวค้าควายกันไล่วัวมาจากนู่นมาจากเขมรขึ้นมาขาย
ครับ
เอากำไรไล่มาทีก็หลายร้อยตัวบางทีก็70-80ตัวบางทีก็100-200ตัวพวกนี้จะหุ้นกันค้าของเถื่อนรวมทั้งค้าเศียรพระด้วย
ครับ ครับ
ค้าเศียรพระเขาจะเอาขึ้นทางช่องโพยนี่แหละ
ครับ
เราไปตรวจดู แล้วก็เลยฐานผมไปนั้นน่ะบ้านโนนเสียงเพชรเนี่ยมันจะมีการขุดพลอยกัน
ครับ
ทีแรกเขาก็ไม่รู้หรอกชาวบ้านเขาทำบ้านเขาต้องขุดหลุมลงไปใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็จะไปเจอไอ้พวกพลอยเนี่ยแต่ชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรอกมันสีสวยงาม
ครับ ครับ
ทีนี้ไอ้พวก จากจันทบุรีเข้ามาเขาได้ยินข่าวว่ามีพลอยเขาก็มาดูเขาใส่ตะกร้าหมากไว้เขามาขอดูพวกนี้ก็เห็นเอ้ยยาย
ครับ
ขอซื้อได้ไหม100 200ไอ้ยายก็คิดว่าเอ้ยใส่ตะกร้าหมากไว้
ครับ
ไม่มีประโยชน์เลยให้ขายให้เขา200-300ก็ยังดีดีกว่าทิ้งไว้ใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ ครับ
เงินสมัยก่อน200มันก็ถือว่าเป็นเงินระดับพันใช่ไหมถ้าขายไป
ครับ
พอพวกนี้รู้ยายขุดเอายายเอามาจากไหนก็ขุดบ้านไงฝังบ้านเสาขุดหลุมฝังบ้านน่ะเสา
ครับ
ฝังเสาอ่ะ
อืม
ก็ขุดไปก็ไปเจอที่นายทุนก็มาขอซื้อที่ดินประมาณว่าไม่ได้ซื้อขาดหรอกซื้อแล้วก็พอเขาขุดพลอยเสร็จปุ๊บเขาก็จะคืนที่ดินให้กับชาวบ้านแล้วก็ชาวบ้านอยากถมก็จะถมให้
อืม
คืออยากให้เป็นบ่อเลี้ยงปลาก็ตามใจหรืออยากให้ถมให้ก็ถมให้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จะเป็นพวกนายทุนมาทำพลอย
ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะบริเวณนั้นมีพลอยด้วยนะ
ครับมีพลอยบ้านโนนแสงเพชรเขาเรียกว่าบ้านโนนแสงเพชรชาวบ้านบอกว่า15ค่ำ8ค่ำจะไม่แสงพุ่งจากพื้นดินขึ้นไปบนฟ้าเป็นหลายหลายสีเขาเรียกว่าบ้านโนนแสงเพชรคือว่าโนนเนี่ยมันจะเป็นเนินขึ้น
อืม อืม ครับ
ภาษาภาคกลางเราจะเป็นเนินนะฮะเรียกเนินน้ำท่วมไม่ถึง
ครับ อืม
ผมก็อยู่นั่นน่ะนานเหมือนกันนะทีนี้มันเป็นเขาเรียกว่าสำนักสงฆ์ห่างฐานไปประมาณ6
ครับ
กิโลน่ะแต่มันอยู่ติดแนวชายแดน
ครับ ครับ
กัมพูชา
ครับ
มันเป็นคลองน้ำแล้วก็จะมีสำนักสงฆ์อยู่ส่วนมากจะเป็นสำนักสงฆ์ร้างไม่ค่อยมีพระมาอยู่หรอก
ครับ
พระมาอยู่ก็ประมาณ7 วันมั่ง3 วันมั่งพูดง่ายๆมันเป็นศาลาเดียวมีศาลาติดกับคลองน้ำ
ครับ ครับ
บางทีน้ำเซาะตลิ่งมาก็จะมีพลอยขึ้นมาตรงนั้นมันจะมีหินเขาเรียกว่าอะไรปล่องไฟภูเขาเก่าอ่ะภูเขาไฟนะ
ครับ ครับ
ทีนี้มันจะมีแร่พวกนี้อยู่มันเป็นสายของมันนะพลอยเนี่ย
ครับ ครับ
สายใครสายมันจะมีการไปขุดพลอยกันก็มีชาวบ้านกับทหารเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นทหารเกณฑ์หรือทหารพรานมาชวนกันมาขุดพลอย ก็ขุดลึกลงไปมันท่วมหัวเนี่ยมันเป็นทรายนะฮะเข้าใจไหมมันอยู่ติดคลองอ่ะมันเป็นดินปนทรายอ่ะส่วนมากเป็นทรายด้วยมันติดคลองอ่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้มันถล่มลงไปอ่ะ
อืม
ทรายมัน ไหลลงไปอ่ะไหลลงไปทับอ่ะมันไม่ใช่ดินเหนียวดินอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ไหลทับ3 คนขึ้นทันอีก2 คนขึ้นไม่ทัน ก็ทรายทับตายพอเอาศพขึ้นมาก็ปุ๊บก็มีคนหนึ่งอมอยู่ในปาก
อ๋อ
พลอยอ่ะอีกคนหนึ่งกำไว้แน่นเลย
อืม
ก็เอาพลอยนั้นไปขายได้หลายแสนไม่ละหลายแสนไปทำบุญให้กัน
ครับ
ข่าวนี้ก็สะพัดแพร่ไป ก็มีคนพูดง่ายๆว่ามีคนนายทุนจากจันทบุรีแต่คนกรุงเทพคนกรุงเทพเป็นนายทุนใหญ่
ครับ ครับ ครับ
มาขุดพลอยตรงนี้เนี่ยมาขุดพลอยที่วัดนี่เนี่ยมันเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของผมผมก็ไปลาดตระเวน
ครับ ครับ
2-3 วันทีก็ไปลาดตระเวนที
ครับ
ก็ปรากฏว่า มันตอนนั้นนะมีพระมาจำพรรษาอยู่ไม่แน่ใจว่าจำพรรษาหรือเปล่าไม่รู้ว่าตอนนั้นเข้าพรรษาหรือเปล่านะก็มีเณรอยู่องค์หนึ่ง
ครับ
มาด้วยกันธุดงค์มาด้วยกันมาอาศัยอยู่สำนักสงฆ์ตอนเช้ามาก็มีญาติโยมที่เขาไปทำไร่ทำนาทำสวนก็ไปถวาย
ครับ
อาหารนะถวายอาหารพวกผมก็ไปดูเรื่อยละ
ครับ
ทีนี้ก็มีนายทุนมาขุดพลอยตรงที่บริเวณที่ ชายสองคนตายนะเสียชีวิตนะ
ครับ ครับ
เขาก็ทำพิธีกันใหญ่เลยเอารถแมคโครมา2 คันเลย
ครับ
แมคโครใหญ่อะแล้วเขาก็ทำพิธีเอาผ้าขาวปูเอาโต๊ะมาปูผ้าขาวปูโต๊ะมาปูแล้วก็มีมะพร้าวลูก9 ลูกหัวหมู9 หัวไก่9 ตัวเป็ด9 ตัวอย่างละ9หมดเลย
บวงสรวงอะนะ
บวงสรวง
อืม
แล้วมีพราหมณ์มาทำพิธีเลยล่ะนุ่งขาวห่มขาวมาทำพิธีเลย
โอ้ เป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วเอารถแมคโครมา2 คันตอนที่แรกเขาก็มานอนอยู่วัดเนี่ยเอาลูกน้องเขานะตัวใหญ่ๆไม่นอนวัดหรอกมันก็เอา
อืมอืม อืม
4-5 คนมานอนอยู่ศาลาวัดนอนกับหลวงพ่อนะ
ครับ
เขามั่นใจแล้วว่าพลอยดีกว่าจันทบุรีอีกเขาบอก
ครับ
พลอยที่นี่ดีกว่าจันทบุรีอีกเม็ดงามกว่าอีก
ครับ ครับ
โดยเฉพาะพลอยเลือดนกผมก็ไปลาดตระเวนเข้าไปเจอเขากำลังทำพิธีอยู่ข้างริมน้ำผมว่าเอ๊ะพวกนี้มันมาขุดพลอยมันขออนุญาตใครตามหลักมันไม่ได้นะมันผิดกฎหมายนะ
ครับครับ
แต่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะไปขออนุญาตใครผมไม่รู้แต่นี่มันติดชายแดนมันลึกเข้ามาในชายแดนเกือบหลายกิโลลึกจากฐานผมเข้ามา6 กิโลนั่นแล้วก็เลยไปนั้นหน่อยประมาณกิโลนิดๆก็จะเป็น
ครับ ครับ ครับ
เขตชายแดนแล้ว
ครับ
นั่นแหละ พอเขาทำพิธีเสร็จผมก็เลยเข้าไปถามเขามาทำอะไรกันครับนี่ผมถาม มาขุดพลอยครับอ้าวคุณไปขออนุญาตจากใครหรือยังผมถาม
ครับ
คุณขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่ทางอำเภอหรือว่าขออนุญาตทางผู้กองผมหรือว่าขออนุญาตทางส่วนแยกยังจะมาขุดพลอยตรงนี้ ไม่ได้ขออนุญาตเอ้าไม่ได้ขออนุญาตแล้วคุณมาขุดได้ไงเนี่ยมันพื้นที่รับผิดชอบผมนะอย่างน้อยๆคุณต้องขออนุญาตก่อนที่คุณ ถึงจึงมาขุดได้เขาบอกนะ เขาก็ไม่พูดเขาก็มุมบอกมาจากไหนมั่งเนี่ยบอกผมถามมาจากจันทบุรีและกรุงเทพครับบอก ถ้าคุณขืนขุดนะผมบอกผมจะไม่รับรองความปลอดภัยของพวกคุณทางคณะผมบอกเลย ถ้าคุณยังขืนขุดต่อไป
กลัวว่าใครจะมาทำร้ายพี่
เขมรมันขึ้นมาเรื่อยไง
ครับครับ
เขมรอาจจะมายิงพวกนี้ก็ได้
อ๋อเข้าใจละ
ใครจะรู้ คือผมไม่ให้เขาขุดไงเขาก็โยนให้พวกนี้ไปเลยถ้ามีอะไรโยนให้พวกเขมรแดงเลย
อืม ครับครับ ครับ
เพราะเขมรแดงมันขึ้นมาเรื่อย
ครับเขาฟังไหมพี่หรือเขาขุดต่อ
เขาหนีเขากลัว
เขาไปเลย
แล้วมันมีคนอยู่บ้านโนนแสงเพชรคนหนึ่ง เขามาจากจันทบุรีเขาเป็นขุดพลอยมาแต่เป็นเด็กเลยแต่เขาหนีคดีมาจากโน่นหนีประเภทอยู่ไม่ได้ไงกลัวนายทุนฆ่าเลยมาหลบอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
สมรเขาไปคุยกับคนโน้นเขาบอกอยากจะไปขุดพลอยจะทำวิธีไหนตามหมอนแกมาจากค่ายหนังสี่
ครับ
มาจากนี่แหละมาจากหน่วย Sapper น่ะ
ครับ
ลำปางคือ Sapper ลำปางมันยุบไงยุบแล้วก็ ใครอยากออกก็ได้ใครไม่ออกอยากออกก็ได้ใครไม่อยากออกก็กลับมาอยู่ค่ายปักเหมือนเดิมแล้วแกก็มาอยู่กองร้อยผม ชื่อสมรสายเนตรชื่อแกนะแล้วก็มีกองร้อย968 ยุบมาอยู่กองร้อยผมกองร้อย911ของพี่กรกฎ
ครับ
ยุบมาอยู่กองร้อยผม
ครับ
แล้วก็กองร้อย910ยุบมาอยู่กองร้อยผม
ครับ
แต่ไม่ได้มาเยอะนะมาชุดหนึ่ง12 นาย6 นาย5 นายที่มารวมกันอยู่นะ
อืมครับ ครับ
ก็วางแผนกันเขาก็มาคุยกันแล้วผมไม่รู้เรื่องเขาตอนนั้นอ่ะก็รวมหัวคุยกันเรียบร้อยแล้วเขามาปรึกษาผม จ่าดิษว่า เขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะเขาจะขุดพลอยนั่นเนี่ยตอนนั้นเขารับปากว่าเขารู้พลอยดีเขาเคยขุดจ่าดิษเอาเขาไหมวะจ่าดิษต้องเอานะถ้าจ่าดิษไม่เอานี่ไม่มีใครเอาด้วยเลยนะวะ คือให้ผมเป็นคนตัดสิน ผมบอกอุ้ยเรื่องมันเรื่องใหญ่นะเรื่องแบบนี้จะไปขุดได้ไงวะเดี๋ยวผู้กองรู้ผมก็ตายห่าดีวะไม่เป็นไรไปเลยวะ ได้มาเม็ดหนึ่งสองเม็ดเราพอจะมีเงินขึ้นมาบ้างนะนี่เงินเดือนทหารพรานมันแค่นี้เลี้ยงซื้อนมให้ลูกยังไม่พอเลยว่ะงั้น ผมก็คิดอยู่พักหนึ่งว่า เอาก็เอาผมก็รับปากเขา วันนั้นผมไปนอนอยู่วัด8 คนเลยวัดไปกันที่ขุดพลอยประมาณ100 กว่าเมตรอ่ะที่ขุดพลอย
ครับ
ก็ไปขุดกันวันแรกหลวงพ่อเรียกผมเข้าไปหาญาติโยมเขาก็นั่งกันนะตอนเช้า โยมใครเป็นหัวหน้า มาพบอาตมาหน่อย พระท่านบอกผมก็เข้าไปหาท่านบอกผมเองครับว่า
ครับ
โยมเมื่อคืนนี้อาตมานิมิตเห็นพวกโยมบางคนถูกโซ่ล่ามไว้กับเสาศาลาวัดแกว่านะ ผมเลยบอกว่าหลวงพ่อจำได้ไหมว่าเป็นใครมั่งจำไม่อาตมาจำไม่ได้หรอกแต่ว่ามีพวกโยมหลายคนถูกโซ่ล่ามไว้ กับเสาศาลาวัดแกว่านะ โยมมาขุดพลอยใช่ไหม ทีแรกเรายังไม่ได้ขุดหรอกโยมจะมาขุดพลอยใช่ไหม
ครับ
ผมก็บอกครับว่า อาตมาเตือนโยมแล้วนะว่าอาตมานิมิตเห็นจริงๆนะที่นี่เขาศักดิ์สิทธิ์มากบางที15ค่ำมันจะมีแสงนวลๆเป็นก้อนกลมๆขึ้นมาจากใต้ถุนศาลาแล้วหายเข้าไปทางที่นอนหลวงพ่อเขาเรียกว่ามันเป็นโพรงเป็นถ้ำอ่ะมีต้นไทรใหญ่แล้วเป็นโพรงถ้ำข้างในมันจะหายเข้าไปในนั้นเขาบอก
ครับ ครับ เขาเชื่อว่าอะไรเป็นโพรงของอะไรพญานาคเหรอ
เขาว่าเป็นงูใหญ่เขาเห็นงูใหญ่
อ๋อก็เป็นงูยักษ์ก็
มันเข้าออก ตอนนั้นครับเป็นงูเหลือมใหญ่ตัวใหญ่เลยครับว่า
อืม
แล้วก็จะมีลูกกลมๆคล้ายๆพลอยเป็นหลายๆสี
อืม
สีแดงแป๊ดก็มีหลายๆสีมีขึ้นจากใต้ถุนศาลาแล้วก็ลอยไปเขาหายเข้าไปในโพรงนั้น แล้วก็มีคนบอกว่าหลงเข้าไปตรงนั้นมันจะเป็นถ้ำมันจะเป็นถ้ำลึกเข้าไปเขาบอกว่ามีคนหลงเข้าไปแล้วไปออกอีกหมู่บ้านนึงอ่ะเป็นทางทะลุประมาณหลายกิโลเหมือนกัน
อืมอืมอืม
มีคนรอดตายเขาพูดกันมานะชาวบ้านเขาพูดกันมานะแกบอกให้ผมฟังนะ
ครับครับ อืม
แต่ผมก็ไม่เชื่อหรอกคือเชื่ออยู่แต่ว่าไม่เชื่อที่แกว่าแกนิมิตเห็นว่าพวกผมถูกโซ่ล่ามไว้นั่นเนี่ยอาตมาเตือนแล้วนะอย่าขุดดีกว่าถอยไปดีกว่าผมก็เลยมองว่าเวลาพวกไอ้นายทุนมาขุดพลอยเนี่ย มานอนอยู่วัดแล้วเอาไมคโครมา2 คันทำไมหลวงพ่อไม่ห้ามพวกนี้แต่เวลาเราจะมาทำท่าจะมาขุดเฉยๆหลวงพ่อห้ามไว้แล้วหลวงพ่อมีเอี่ยวได้เอี่ยวกับพวกนี้หรือเปล่าในความคิดผมนะ
อืม ครับ อืม เออ
หลวงพ่อมีเอี่ยวกับพวกนี้หรือเปล่ามีได้รับสินบนจากพวกนี้หรือเปล่าทำไมไม่ไล่พวกนี้แต่ทีแรก
ครับครับ
ผมคิดอย่างนั้น
อืมตัวพี่บัณฑิตเองก็พูดง่ายๆเอาเราก็อยากได้พลอยอ่ะเราจะไปขุดอ่ะ
ครับ ใช่ใช่
เออแต่หลวงพ่อแกก็เตือน
ใช่ เดือน
เอาแล้วทำไมตอนนายทุนมาขุดแกไม่เตือนอ่ะ
ก็นั่นแหละสินั่นแหละผมคิดว่าหลวงพ่อมีเอี่ยวหรือเปล่า
เออ แล้วสุดท้ายเป็นไงพี่
ก็ไปขุดกันวันแรกคือมีรถแต๊กๆ2 คันเรารถแต๊กๆเนี่ยรถอีแตนเครื่องสูบน้ำคูโบต้าเนี่ยสูบน้ำออกเวลามันอยู่ข้างคลองไงต้องสูบน้ำออกตลอดแล้วก็ร่อนพลอยก็มามีแต่ขี้พลอย
ครับ
มันโลละ500ขี้พลอยหลายสีหลายสีเขียวสีแดงสีเหลืองสี หลายสีเลยสวยงามมากแต่มันเป็นเม็ดเล็กเหมือนเม็ดข้าวสารเราเล็กๆนะ
ครับครับครับ
แต่เราไม่เอา
เขาเรียกขี้พลอยเหรอ
ขี้พลอยก
อืมิ
โลละ500เราจะได้เป็นก้อนใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆ
ครับ
ในราคา ขุดแรกอะมันก็ไม่เจออะไรก็เจอแต่ขี้พลอยพอวันที่2มาก็ฟ้ามืดมาอะไร กำลังขุดกันอยู่นะกำลังร่อนมาขี้พลอยเต็มฟ้ามืดฟ้ามัวฟ้าเปี้ยงปังปังฝนตกอย่างแรงเลย
ครับ
ดึงแขนก็เกือบขึ้นไม่ทันอ่ะดินมันถล่ม หลุมเก่าหลุมที่คนมีคนตายน่ะ
อืม
รีบดึงแขนขึ้นมาดินมันถล่มลงมาเลยพอวันที่3ก็นอนอยู่วัดนะ
ครับ
คืนที่3มาก็ขุดกันอีก ก็ฝนตกมาอีกดินถล่มลงมาอีกหลุมเหมือนเราขุดลงไปแล้วมันไม่ได้ขุดอ่ะดินมันกบมาฝังหมดเลย
ครับ ก็มันอันตรายอะพี่ใช่ไหมทรายมันนิ่มอะนะ
นั่นเนี่ย ทรายมันนี่มันไหลเลยอ่ะเวลาฝนตกน้ำมันซอดตะลิ่งน้ำ
เออ ครับ
กบเลยอ่ะ วันนั้นก็เลยก่อนหน้านั้นอ่ะ พี่ใหญ่กองร้อย911น่ะกองร้อยของพี่กรกฎเขาน่ะที่เขาย้ายมาอยู่เขาเป็นคนเก่งระเบิดแล้วเขาก็สนับสนุนให้ผมขุดพลอยน่ะ
ครับ ครับ
ส่งข้าวส่งน้ำแกก็ไปกู้ระเบิดมากู้ระเบิดไอ้กลมกระโดดของจีนแดงมา แต่นี้มันลูกใหญ่ลูกเนี้ย โอ้ลูกเริ่มเลย มันมีลูกเล็กกับลูกใหญ่นะไอ้ที่แตกอยู่น้ำยืนมันเป็นลูกเล็กที่ไอ้ชอบตายนะแต่นี่มันลูกใหญ่
ครับ
แต่แกไปคว้านดินปืนออกหมดเลยคว้านดินปืนออกเรียบร้อยหมดแกไปกู้มาแกก็เอามาให้เณรแกบอกเณรว่า ไอ้ระเบิดนี้ผมคว้านดินระเบิดออกหมดแล้วนะมันไม่ระเบิดนะเณรเอาผ้าเหลืองชุบน้ำมันยัดใส่ทำเป็นตะเกียงก็ได้นะ
ครับ
หรือจะหุงข้าวก็ได้มันจะลุกตลอดมันจะไม่ระเบิดเพราะดินระเบิดไม่มีแล้วแกเก่งระเบิดพูดง่ายเก่งระเบิดมากเลย แกก็ให้เณร เณรก็ถือระเบิดได้เปิดจ้อยไม่รู้หายไปทางไหนเณรเนี่ย ผมก็วันนั้นก็ฝนก็ตกก็เลยหยุดกันก็เลยมาทำกับข้าวกับปลากันกินกันตะเกียงแก๊สมันจะ แต่ก่อนเขาใช้อะไร แก๊สเป็นก้อนๆนะก็เป็นก้อนจุดนะเดี๋ยวนี้แก๊สมันหมดมันก็ไม่ค่อยสว่างก็นั่งกินข้าวกันอยู่กลางวงอ่ะหลวงพ่อก็เข้าวัดไปแล้วเข้ากุฏิไปแล้วประมาณสักทุ่มกว่าเกือบ2
ครับ
ทุ่มนะไฟเริ่มรีลงเริ่มรีลงเริ่มรีลงเณรเขาแกสงสารเห็นพวกผมกินข้าวมืดๆน่ะแกก็เลยเอาผ้าเหลืองน่ะ
ครับ
ชุบใส่น้ำมันมันยัดใส่ มันเป็นหลุมคล้ายๆโคกใช่ไหมแกก็ยัดผ้าเหลืองเต็มเลยแกก็จุดไฟเสร็จแกก็เอาไม้กระดานพื้นมารองแล้วก็ถือมาตั้งไว้กลางวงเลย
ครับ
เรานั่งกินข้าวกัน8 คนก็ตั้งกลางวงเลย
ครับ
เราก็ตกใจมันระเบิดนี่หว่าเณรเอามาได้ไงเนี่ยจุดระเบิดมาได้ไงเณรเป่าให้ดับดิเณรก็เป่าเลยเป่าไป2 ครั้งมันไม่ดับพอเป่ามันก็วูบแล้วมันลุกขึ้น
ครับ
เป่าวูบมันก็ลุกขึ้นแล้วก็เณรก็เดินเขากด
ครับ
แกห่างอยู่ประมาณสัก2 เมตรกว่า
ครับ
พอเณรเขากดปุ๊บมันก็ระเบิดเลย
ไอเนี่ยระเบิดเหรอ
ครับกลางวงเลย ระเบิดสนั่นหวั่นไหวเลยก็กบกระโดดอะลูกใหญ่กับช่องบงน้ำเย็นอีกนะลูกนี้มันลูกใหญ่
แล้ว
โอ้โห
แล้วพี่บัณฑิตอยู่ไหน
ก็นั่งกินข้าวอยู่กลางวง8 คนล้อมวงอยู่
โอ้โห
มันระเบิดกลางวงอ่ะคิดดูดิ
อ้าวแล้วไหนบอกไม่ระเบิดแล้วอ่ะ
แต่พี่ใหญ่บอกว่าไม่ระเบิดเอาดินระเบิดออกหมดแล้วไปบอกเณรน่ะ
อ่า อ่า
เณรก็เชื่ออย่างนั้นนะสิก็เอาผ้าเหลืองยัดใส่น้ำมันก๊าซมา ยัดใส่ในหลุมระเบิดอ่ะจุดไฟลุกก็ลุกโชนอ่ะ
แล้วระเบิดตู้มนั้นมีใครบาดเจ็บเสียชีวิตบ้าง
บาดเจ็บทุกคน
บาดเจ็บทุกคน
ทุกคนเลยแต่
พี่บัณฑิตเป็นอะไรบ้าง
โดนเข้าหน้าท้อง <laughs> คือระเบิดมันไม่ออกข้างไงถ้ามันออกข้างตายหมด มันลงมันขึ้นสังกะสีกับลงพื้นพื้นนี่ พื้นกระดานวัดเนี่ยมันเป็นไม้ปีกไม้ไงปีกไม้มันหนานะ
ครับ ฮะ
ปีกไม้หนาเลยเขาจะเวลาเขาจะทำอะไรพื้นกระดานเขาจะตัดปีกออกใช่ไหมปีกข้างปีกมันจะหนานะเขาจะมาปูพื้นอ่ะ
ครับ ครับ
พูดง่ายผมลงไปได้เลย
เป็นรูเบลเลอร์
เป็นรูใหญ่ผมสามารถหย่อนตัวลงไปใต้ถุนศาลาวัดได้เลย
โอ้โห
ใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะคิดดูดิตัวผมหลวมอ่ะ
อืม
แล้วสังกะสีดิ30 กว่ารูอ่ะ
อืม
ขึ้นบนสังกะสีอ่ะรูโบหมดเลยอ่ะ
ครับ อืม
ลงล่างขึ้นบน ออกข้างมานิดหน่อย เจ้าของเครื่องชาวบ้านที่เป็นคนจันทบุรีอ่ะ เข้านี่ ตัดแขน ต้องตัดแขน
ต้องตัดแขนโอ้นั่นหนักเลย
ขาดข้างหนึ่งไอ้อุทัยโดนเข้าแขนเฉียดแขนไปเลือดซิบๆแล้วก็ไอ้ยาโดนขาทะลุเหมือนกัน เป็นรูโบเหมือนไฟฉายเหมือนได้ชอบเลยไอ้ยา
โอ้
โดนกันหมดทุกคน8 คนน่ะ
แล้วพี่บัณฑิตเป็นอะไรบ้าง
ผมโดนผมใส่เข็มขัดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเข็มขัดสนามอีกเส้นหนึ่ง
ครับ
สองเส้นอย่างเงี้ย สองเส้นนี้น่ะ
ครับ
นี่เส้นนี้ใช่เส้นนี้แหละสีดำเข็มขัดทหารแล้วก็เข็มขัดสนามอีกมันโดนเหล็ก ปุ๊บมันไปทะลุมาโดนเหล็กข้างหลังอีก
โห
มันเหล็กสองชั้นใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วมาโดนตรงนี้อีก แล้วเข้าไปในท้องผม ผมเจ็บแป๊บแป๊บแป๊บแสบแป๊บแป๊บผมก็เลยแกะเข็มขัดดูไฟฉายส่องดู มันเป็นสะเก็ดระเบิดก้อนเม็ดเล็กๆแปะผิวหนังผมอยู่ ผมก็เลยเอาเล็บเนี่ยสะกิดออกเลือดก็ไหลเป็นทาง
โอ้แสดงว่าถ้าไม่มีเข็มขัด
ถ้าไม่มีเข็มขัดเรียบร้อยก็มันโดนเหล็กไงเนี่ยโดนเหล็กอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันไปทะลุเหล็กข้างหลังแล้วไปทะลุไอ้
ครับ
เข็มขัดอีกเส้นหนึ่งมันสองเส้น
ครับ ครับ
นั่นแหละ
แล้วเณรก็ปลอดภัยเพราะเณรเข้าห้องไปแล้ว
เณรเข้าห้องเณรอยู่ข้างหลังผมบังเณรไว้อยู่
อืม
ผมบังเณรไว้เป็นคนบังเณรไว้
แล้วผมข้องใจว่าไอ้นั่นน่ะเขาเอาดินระเบิดออกไปแล้วมันระเบิดได้ไง
ก็นั่นแหละนั่นแหละคือปัญหาของผมอะทุกวันเนี้ย
อืมมันอาจจะหลงเหลืออยู่นะ
ไม่เขาเอาละคว้านออกหมดเลยเขาเป็นมือระเบิดคนนี้เป็นมือระเบิดในเก่งมากเลย
แต่ไอ้กบกระโดดรุ่นนี้อาจจะไม่เคยเจอหรือเปล่ามันมีซุกอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ไม่น่าจะมี
ครับ
ไม่น่าจะมีเพราะ
อัน
เขาระเบิดพวกนี้เขารู้หมดคนคนนี้เขาเก่งระเบิดเขาชำนาญระเบิดมากเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันระเบิดได้ไงเหมือนกันเพราะดีระเบิดไม่มีแล้ว
ครับ เออ
มันเกิดระเบิดขึ้นอ่ะ
แล้วพี่บัณฑิตคิดว่านี่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร พวกพี่ไปขุดกันนะสิใช่ไหม
เขาคงจะครับ
หลวงพ่อบอกไม่ให้ขุดอ่ะ
บอกหลวงพ่อไม่ขุดหลวงพ่อเตือนแล้ว
แล้วพี่ไปขุดมันก็เลยเกิดอาเพศถูกไหม
นั่นเนี่ยแกก็เตือนแล้วแกนิมิตเห็นไง
เอ อ
บอกแกนิมิตเห็นแกเตือนแล้ว
แกนิมิตเห็นว่าพวกเราเนี่ย6-7
มีคน
คนเนี่ย
มีใครบางคนโดนโซ่ล่ามไว้กับเสา
อ่า
แกก็ด่าเณรน้อยเณรมึงว่าเกิดทหารตายเขาจะประหารเกตชั่วโคตรเก้าชั่วคนด่าเณรด่าใหญ่เลยกูบอกพวกมึงแล้วพวกมึงก็ไม่เชื่อแกไม่ยอมออกจากห้องมาแกก็ด่าอยู่ในห้องเนี่ย
เออ อืม
เณรน้อยก็ตามพวกผมไปที่ฐานร้องไห้ร้องห่มผมก็บอกเณร ไม่ผิดหรอกพวกผมเองเป็นคนผิดเดี๋ยวผมจะเช้ามาเดี๋ยวผมไปคุยกับหลวงพ่อให้เองเณรไม่ผิดหรอก
ครับ
เณรก็ไม่ยอมกลับเณรก็ร้องไห้ตามผมไปฝนก็ตกปล่อยปล่อยฝนตกตลอดเลยวันนั้นอ่ะ
อืม
ตกตลอดเลย
อืม
พอจะถึงฐานหน่อยกลับหันกลับมาอีกทีเณรหายแล้วนุ่งแต่สบงกับจีวรนี่นั่นเองพอไปถึงฐานผู้กองเอารถออก ไปส่งไปโรงพยาบาล
อืม
แล้วผมไม่ไปสองคนไม่ไปโรงพยาบาลก็มีผมกับไอ้ไทยไม่ไปนอกนั้นไปหมดทุกคนเลยอีก6
เออ
คนไปหมด
โอ้พี่บัณฑิตโชคดีมากก็ถือว่าบาดเจ็บเล็กน้อยนะเที่ยวนั้น
ครับและ บาดเจ็บเล็กน้อยพอเช้ามาผมก็ไปเคลียร์ที่วัดปรากฏว่าเจ้าหลวงพ่อหนี
หลวงพ่อไปแล้ว
หลวงพ่อไปแล้วหลวงพ่อก็ไม่กล้าอยู่กลัวทหารตายหลวงพ่อ <laughs> มันเกิดเหตุในวัด
เนนก็หายหลวงพ่อก็หายหมดเลย
เนนก็หายหลวงพ่อก็หายผมเลยบาปที่บาป
เออ เอาละนี่ก็คือเรื่องราวที่เป็นความเชื่อนะไม่เชื่อไม่ลบหลู่นะ
ครับ
ก็คือว่าเป็นเรื่องที่พี่คิดว่าน่าจะเกิดจากการที่เราไปทำผิดที่หลวงพ่อเตือนไว้นั่นแหละจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เรื่องราวของพี่บัณฑิตคำสีเมืองเนี่ยจากการไปปฏิบัติหน้าที่ในสนามรบเนี่ยมีเรื่องราวลึกลับมากมายนะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับวิญญาณ
ครับสิ่งลี้ลับ
หรือว่าเป็นสิ่งลี้ลับอีกมากมายเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะเป็นซีซั่น2นะก็จะเรียนเชิญพี่บัณฑิตอีกครั้งหนึ่งนะพี่นะ
ได้ครับผมได้ครับ
จะรบกวนพี่อีกทีหนึ่ง
ด้วยความยินดีครับผม
นะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของพี่บัณฑิตคำสีเมืองนะฮะก็เรียกว่าตามคำขอนะครับก็หวังว่าคงสร้างความสุขสร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่บัณฑิตมากๆเลยนะครับที่สละเวลา
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะแทนคนไทยทุกคนนะครับที่พี่เรียกว่าเสียสละเสี่ยงชีวิตนะครับเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องประเทศจากข้าศึกศัตรูนะครับก็ต้องขอบคุณพี่บัณฑิตเป็นอย่างมากครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่บัณฑิตนะจะฝากอะไรถึง FC หนุ่มคงกระพัน official บ้างไหมครับ
ก็ดีใจครับที่ได้มาออกรายการของคุณหนุ่มคงกระพันเพราะรายการของท่านก็ได้มาตรฐานนะฮะ
ครับ
ได้มาตรฐานที่สุดพูดง่ายๆครับเป็นรายการที่คนติดตามเยอะนะครับติดตามเยอะผมก็ยินดีมากยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ถ้าท่าน FC ชอบแนวไหนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องลึกลับหรือเรื่อง
ครับ
ในการรบในสมรภูมิต่างๆก็ขอมาทางคุณหนุ่มแล้วผมก็จะมาตามที่ท่านขอมานะครับ
พี่บัณฑิตครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามพี่บัณฑิตเนี่ยติดตามได้ที่ช่องอะไรยังไงฮะ
ครับผมช่องผมก็มีครับช่องผมก็มีครับเป็นช่อง
โปรโมทได้เลยพี่
YouTube นะครับ
ครับ
ใช้ชื่อว่าช่อง YouTube ของทหารพรานบัณฑิตแค่นั้นเองครับนะ
ครับผมก็ติดตามเป็น FC อยู่
ครับผม
นะครับเรียกว่าเดี๋ยวซีซั่น2ก็ต้องขอรบกวนพี่บัณฑิตอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ด้วยความยินดีครับผมครับ
ครับผม
อันนี้หลวงปู่เจียมน้องเขาส่งมาให้ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้ช่วยครูฝึกอยู่ครับก็เห็นผมออกรายการพูดเกี่ยวกับเรื่องปู่เจียมนี่นะ ท่านก็เลยได้มีความเมตตากรุณาอะไรส่งมาให้ผมรักษาตัวนะครับอันนี้ก็พระเจ้าตากสินนะฮะเป็น FC ส่งมาให้พร้อมทั้งสร้อยเลยนะฮะส่งมาให้แล้วก็นี่มาจากสุโขทัยนะครับส่งมาให้ FC ส่งมาให้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรส่วนพระผมเองมีเหลือแล้วหมด
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ